เมื่อวานกระเป๋าตังค์น้องจิหายที่โรงเรียน แล้ววันนี้แม่ก็เอากระเป๋าตังค์ที่ยาว่าเอาให้มาใส่เงิน แล้วก็น้องจิเหลือตังค์ในบาทแค่5 บาทซื้อขนมไม่พอซื้อได้แค่ตะวัน แล้วขุนพลก็บอกว่าเดี๋ยวขุนพลจะเลี้ยงเองแบบนี้แล้วขุนพลก็เลี้ยงไอติมน้องตินะ น้องติก็ขอบคุณขุนพลมาก
แล้ววันนี้แม่ให้เงินหนูไปเท่าไหร่
แม่ให้เงินน้องติไป20 บาทไม่ใช่ค่าขนม
เป็นค่าอะไรครับ
ค่าข้าว
แล้วทำไมแม่ถึงไม่ให้ค่าขนมครับ
ก็เพราะว่าแม่ตังไม่มี
ไม่ใช่ เพราะดิจิบอกแม่ว่าดิจิลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่โรงเรียนยังมีเงินอยู่ในนั้นแม่ไม่ต้องให้ดิจิแต่สุดท้ายกระเป๋าตังค์ไปไหนครับ
ไม่มี
เราจะบอกเพื่อนๆคนที่พบเห็นกระเป๋ายังไงครับนั่งดีๆครับ
จะบอกว่าขอบคุณมาก
ไม่ใช่กระเป๋าตังค์หายเราจะบอกคนอื่นว่ายังไงครับ
บอกคนอื่นว่าเห็นกระเป๋าตังค์รูปโลกกัปตันอเมริกาไหม
แล้วข้างในนั้นมีอะไรครับ
มีรูปแม่แล้วก็รูปน้องติแล้วก็มีเงินอยู่ข้างในนั้น
เท่าไหร่ครับ
20 บาท
ถ้าใครพบเจอกระเป๋าตังค์ก็ ส่งคุณครูให้ด้วยนะครับใช่ไหมครับ
ใช่
วันหลังจะยังไงครับ
วันหลังจะไม่ทำหาย
จะต้องทำยังไงกับกระเป๋าตังค์ครับ
จะต้องดูแลรักษา
โอเค วันหลังต้องดูแลของของเราให้ดีๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณเพื่อนยังครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ดิจิก็ไปเลี้ยงขนมขุนพลคืนนะครับ